ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทำกับหลวงปู่แสงได้ยังไง ทนายอนันต์ชัยรับไม่ได้ ยินดีเป็นทนายให้หลวงปู่แสง หลังเห็นข่าวการบุกวัด ทนายอนันต์ชัยชัยเดชรับไม่ได้ยินดีเป็นทนายความให้หลวงปู่แสง หลังเห็นข่าวการบุกวัด กล่าวหาท่านต่างๆ นานา จากกรณีที่มีข่าวฉาวงการสงฆ์มีคลิปแฉพฤติกรรมหลวงปู่ชื่อดัง ที่กำลังจับเนื้อต้องตัวสีกา ทางหมอปลามือปราบสัมภเวสี จึงได้บุกเข้าตรวจสอบ ทราบชื่อว่าหลวงปู่แสงญาณวโร ที่สำนักสงฆ์พื้นที่บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก จังหวัดยโสธร ต่อมาทางสำนักพุทธ เผยว่าหลวงปู่แสงมีอาการป่วยเป็นอัลไซเมอร์ อาจจะมีการกระทำไปโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ล่าสุดทางด้าน ทนายอนันต์ชัยชัยเดช ทนายความชื่อดัง เผยว่าแฮชแท็กทำกับหลวงปู่แสงได้อย่างไร ผมดูข่าวเมื่อคืนที่มีกลุ่มบุคคลพานักข่าว บุกไปหาหลวงปู่แสงญาณวโร ที่วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร กล่าวหาท่านต่างๆ นานา โดยเฉพาะอัลไซเมอร์ หัวเราะเยาะท่าน แฮชแท็กระวังนรกจะกินกระบาลเอา หลวงปู่แสงท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระป่าสายกรรมฐาน ท่านเป็นโรคอัลไซเมอร์ พวกท่านทำอะไรกับหลวงปู่ ผมรับไม่ได้จริงๆ หากศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่แสงจะดำเนินคดีกับพวกนี้ ผมในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสายกรรมฐาน ผมยินดีเป็นทนายความให้ครับ ติดต่อผมมานะครับ สาธุหลวงปู่แสง ทนายอนันต์ชัยชัยเดช ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ